โอ้โห ต้นนี้ละมุนตุ้นมากเลยค่ะ มาเยี่ยมชมสวนพี่เก้ ช่วงดึกเป็นไงบ้างพี่เก้สองสามวันที่ผ่านมาหรืออาทิตย์ที่แล้วเป็นไงเรื่องฝนอะ
อ่า ตอนนี้คือมันเหมือนเหมือนฝนผิดฤดูเนาะมันเป็นพายุเข้ามานะครับแล้วก็มันมีอาการฟ้าปิดแบบหลายๆวันเนาะจริงๆก็ต้องระวังสุขภาพไม้กันนิดนึงเอาจริงๆที่นี่มันก็มีอาการให้เห็นเหมือนกันครับบางทีเกิดอาการอ่าจากที่ไม้คายน้ำดีๆไปเจอฟ้าปิดใบช้ำให้เห็นเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็บางต้นก็มีเหมือนอ่ามีติดเชื้อบ้างติดเชื้อในเรื่องของพวกอ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นลักษณะกาบเละกาบเน่าเนาะและต้นเล็กๆน้อยๆก็มีเหมือนเจอโคนเน่าบ้างนะครับผมแต่ก็ยังอยู่ในการ
ใช่
control ได้นะครับ
อืม
ภาพรวมเนาะจริงๆสังเกตครับเชื้อพวกนี้จะมากับฝนนะครับแล้วก็ในช่วงสภาวะที่แสงน้อยถ้าใครเจอสภาวะอย่างนี้บ่อยๆมีความเสี่ยงเนาะ
เออ แล้วแล้วโรงเรือนพี่เก้คือเราไม่มีพลาสติกข้างบนนะ
อ่ะ ใช่ครับผม
แล้วถามว่าเออมีคนถามเหมือนกันพี่เก้แล้วถ้าเป็นพลาสติกข้างบนมันจะดีกว่าไหมล่ะ
อืม มันก็มันก็ดีในเรื่องของของเรื่องของอ่าความความชื้นที่จะลงมาหาต้นไม้ในช่วงกลางคืนเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยครับมันก็จะมันก็จะไม่น่าแต่
ลดทอน
ลดทอนลงไปเนาะแต่ก็ยังมีความชื้นอากาศอยู่ดีซึ่งตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนฝนแล้วมันจะไม่เป็นไรเลยรอบข้างนี่อากาศชื้นไอชื้นมาหมดอย่างเงี้ยไม้คายน้ำอะไรก็ลักษณะเดียวกันแล้วก็ฟ้าปิดเนาะอ่าช่วงนี้ถ้าใครมีไฟก็เปิดไฟช่วยนี่ก็จะได้เปรียบมากเลย
อืม ก็โดนเหมือนกัน อืม อืมจริง
สำหรับ
ๆ ช่วงหน้าฝนก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าที่เราอาจจะต้องดูเพราะว่ามันก็มีบางมุมเนาะพี่เก้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่บางมุมที่มันไม่มีไฟ
เหมือนอับอะมุมอับอะเออ
ใช่จะบอกว่าอ่าจุดต้นที่ผมเกิดปัญหาเนี่ยอ่าเกิดจากจุดที่อ่าต้นไม้มาเงาต้นไม้บังในช่วงเช้า
เฮ้ยอันนี้อันนี้
ช่วงสายเหมือนกันเนาะเพราะว่า
น่าสนใจ
เพราะว่ามันมันจะเกิดสภาวะไอ้พวกอ่าที่เคยเล่าไปก็คือเหมือนช้ำน้ำเพราะมันมีแสงอะไรพวกเนี้ยแล้วทำให้เชื้อโรคเข้าเจาะได้ง่ายอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะเกิดในจุดนั้นเป็นหลักๆเลยแต่จุดที่โดนแสงดีๆอย่างโซนเนี้ย
อืม แรงๆอ่ะโดนแรงๆไม่ค่อยเป็นไร
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยก็แต่ก็จะมีสะดุ้งมากแต่ที่เขาชื้นเยอะอยู่แดดปรับมาแรงเนี้ยก็จะมีใบตกใบเหี่ยวแบบชัดเจนบ้างซึ่งถ้าอ่าจริงๆถ้าเราป้องกันเรื่องการขาดแสงของต้นไม้ได้สำหรับผมนะ
อืม
มันมันช่วยได้เยอะเลย
มันเหมือนบางจุดอับแล้วเสาบังแดดไม่ลงเฮ้ยมีเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ นี่ไงครับมันจะมีจุดที่แบบเหมือนต้นไม้บังในช่วงบ่ายอ่าและช่วงเช้าหน้าจวบ
อ๋อข้างนอกใช่ไหมพี่เก้
อ่าใช่ครับในช่วงบ่ายต้นเช้าอ่ามุมนู้นนะครับมุมมุมตรงไหนมุมตรงนู้น
อ๋อ
พอต้นไม้ใบเยอะๆเขาจะเริ่มบังใช่ไหมแต่ในช่วงเช้าเขาก็โดนโดนในช่วงของหน้าจั่วที่มันสแลนมันซ้อนกันหลายชั้นบังอยู่เหมือนกัน
อ่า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  อืมอืมอืม
มันจะมีมุมอยู่มุมหนึ่งนั่นแหละครับจุดนั้นแหละครับผมโดน
จริงๆแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะพี่เกจริงๆแล้วลองไปดูที่วางต้นไม้ของเราอะค่ะ
<laughs> สังเกตได้เลย ใช่ ใช่ครับ อ่า
จุดไหนที่มันรู้สึกว่าแสงไม่ไม่ไม่สม่ำเสมออะหนิงว่าจุดนั้นน่ะจะมีปัญหา
ใช่ครับผม นั่นแหละครับเราไปหาทำไมทำไมบางทีลองไปสังเกตจุดที่วางต้นไม้เราด้วยว่ามันมีอ่ามันมีปัจจัยพวกนี้อยู่หรือเปล่าเนาะ
เออแล้วแบบไอ้นี่ด้วยนะมีเคสที่แบบว่าแสงเปลี่ยนทิศอะเปลี่ยนมุมอะ
อ่านั่นแหละครับ จริงๆอ่าที่เคยเล่าไปในคลิปวันก่อนคือต้นไม้อะครับมันไม่ไม่ได้วางอยู่ที่เดิมแล้วสวยทุกฤดูเนาะเพราะว่าพระอาทิตย์ของประเทศเราหรือทั่วโลก <laughs> มีการปรับเปลี่ยนฤดูตามช่วงเวลานะครับพอเวลาอย่างอย่างตอนเนี้ยอ่าช่วงช่วงหนึ่งพระอาทิตย์จะมาด้านขวาผม
อ่า อืม
อาจะอ้อมขวาแต่ในช่วงฤดูฝนมันจะอ้อมซ้ายแล้วคราวเนี้ย
อ่าก็ต้องเปลี่ยนที่วางต้นไม้ไปด้วย
อ่า คราวเนี้ย จุดที่มีปัญหาคือฝั่งนี้ซึ่งก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะต้นไม้ใหญ่อาจจะบังในโซนแถบซ้าย ซึ่งคราวนี้ผมอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มไฟเข้ามาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองมาดูกันอีกที
อืม อ่านี่แหละ นี่แหละ
นะครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องคอยสังเกตด้วยเนาะ
อ่า ใช่โรงเรือนโล่งๆจะได้เป้รียบมากถ้าไม่มีอะไรบังเลยเนาะแต่ถ้าโรงเรือนที่มีอาคารข้างเคียงมีบ้านมีอะไรพวกเนี้ยมันก็มีมีปัจจัยแต่ละฤดูแตกต่างกันเพราะฉะนั้น
โอ ต้องเอาไฟเสริม
ใช่ครับ
จริงจริง
ลอง ลองหาปัจจัยที่จะแก้ไขได้ดูเนาะ
โอ้โห เหลืองอร่ามทั้งโรงเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เริ่มเอาอะไรมาเปลี่ยนตรงนี้แล้วใช่ไหมพี่เก้อ่า
ใช่ครับผมใช่
โอ้สะระแหน่สะระแหน่พี่เก้เยอะมาก
ตาแน่
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไปแล้วพี่เก้ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้คืนนี้เราจะทำอะไรกันต่อนะ เนาะพี่เก้เนาะ
ครับ
ช่วงช่วงช่วงเข้าดึกหน่อยก็จะเย็นหน่อยนะ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะพี่เก้
ใช่แต่วันนี้เริ่มเริ่มลดอาการร้อนอบอ้าวไปหลังหลังฝนไปละ
ใช่แต่คนอื่นเขาร้อนมากตอนนี้คุณ
ก็ ใช่
<laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม